นอกจากการเพิ่มมาตรการแล้วอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆนะครับก็คือการกวาดล้างของมลพิษด้านเสียงนี่แหละครับพี่ปริงครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการกวาดล้างรถที่แต่งซิ่งท่อดังตอนนี้เขาเอาจริงแล้วนะครับที่มหาสารคามครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจมหาสารคามครับประกาศเอาจริงผนึกกำลังทุกภาคส่วนครับในการกวาดล้างรถแต่งซิ่งท่อดังนะครับเพื่อที่จะสร้างถนนปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ นายชุมพิษเดชรัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพลเดชนะครับเพชร ว่าโงะนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับและตำรวจจราจรครับได้ร่วมแถลงนะครับผลการปฏิบัติการกวาดล้างรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งและท่อเสียงดังนะครับในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามโดยผลของการดำเนินการนะครับสามารถที่จะตรวจยึดท่อไอเสียนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานจำนวนกว่า100ท่อเลยนะครับก่อนที่จะนำไปบดทำลายเพื่อไม่ให้สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะครับพร้อมทั้งยังมีการบูรณาการทุกภาคส่วนครับในการร่วมรณรงค์เมาไม่ขับเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ
โดยท่านผู้ว่ามหาสารคามกล่าวว่าปัจจุบันค่ะปัญหาทางด้านรถจักรยานยนต์เนี่ยมีการดัดแปลงใช้ถ้อยเสียเสียงดังเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยเป็นปัญหานะคะที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความสงบเรียบร้อยและก็ความปลอดภัยรวมถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยนะคะจึงมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ทุกภาคส่วนจะต้องบูรณาการร่วมกันนะคะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนนะคะและก็มุ่งมั่นในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะคะพร้อมการออกตรวจในพื้นที่รับผิดชอบดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อปราบปรามไม่ให้เกิดกระทำความผิดซ้ำค่ะ
ในด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ได้กล่าวว่าได้มีการกำชับให้สถานีตำรวจทั้ง 25 แห่งนะครับเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจจับรถที่มีการดัดแปลงท่อไอเสียนะครับหรือว่ารถที่ส่งเสียงดังก่อให้เกิดมลพิษนะครับโดยมีการขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนครับว่าหากท่านใดพบเห็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ที่ส่งเสียงดังรบกวนเนี่ยสามารถแจ้งเบาะแสเข้ามาได้เลยนะครับที่สถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านเองนะครับโดยทางสถานีตำรวจเนี่ยบอกเลยนะครับว่าข้อมูลของผู้แจ้งเนี่ยจะถูกเก็บเป็นความลับนะครับไว้วางใจทางเราได้เลยนะครับรวมถึงสถานีตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามก็ยืนยันนะครับว่าจะมุ่งมั่นทำหน้าที่เพื่อให้ถนนทุกสายเนี่ยกลับมาปลอดภัยแล้วก็ส่งเป็นของขวัญปีใหม่ในด้านของการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เปลี่ยนท่อทั้งทีเนี่ยเสียตังค์เพิ่มด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
ซื้อรถมาแบบไหนใช้แบบนั้นกันดีกว่านะคะปลอดภัยแล้วก็เสียงไม่ดังด้วยค่ะ